สวัสดีครับพวกเรา Nof Studio วันนี้เราจะมาสปอยหนังเรื่อง Sleeping Dog เรื่องราวของสายสืบมือพระกาฬต้องเจอกับอาการความจำเสื่อมเนื่องจากป่วยอัลไซเมอร์ แต่แล้วพระเอกของเรารอยฟรีแมนเขากลับไม่ได้พักเนื่องจากคดีที่เขานั้นเคยทำเอาไว้ เขาต้องกลับไปสืบคดีที่มีแนวโน้มว่าคดีนี้จะตัดสินผิดพลาด เป็นคดีที่ยากที่สุดและเต็มไปด้วยเล่ห์เหลี่ยม ซึ่งเรื่องราวจะเป็นเช่นไรต่อไปฉันติดตามรับชมรับฟังได้เลยครับ หนังได้เปิดเรื่องมาที่พระเอกของเรารอยฟรีแมน เนื่องจากตัวเขาได้เกิดอุบัติเหตุทางรถยนต์ รอยได้ความจำเสื่อม และตอนนี้กำลังแก้ไขอาการนั้นอยู่ เขานั้นจำไม่ได้แม้กระทั่งตัวเองชื่ออะไรและเกิดที่ไหน คุณหมอที่รับผิดชอบอาการของรอยอยู่ จึงได้สั่งห้ามรอยห้ามกินแอลกอฮอล์และให้รอยกินยาอยู่เป็นประจำ เพื่อเรียกความทรงจำของเขานั้นกลับคืนมา แต่แล้วเสียงโทรศัพท์ของรอยก็ได้ดังขึ้น ปลายสายแนะนำตัวว่าเธอมีชื่อว่าเอมิลี่ เจ้าหน้าที่องค์กรโครงการมือสะอาดเป็นองค์กรที่คอยช่วยผู้ที่ไม่ได้รับความเป็นธรรมและติดคุกอย่างไม่เป็นธรรม เธอได้ขอเจอรอยเป็นการส่วนตัว เนื่องจากว่าลูกความของเธอนั้นต้องการความช่วยเหลือจากรอย แน่นอนว่ารอยเขานั้นจำไม่ได้ ถึงเขาจะรู้ว่าเขาเคยเป็นนักสืบ แต่ตัวเขานั้นก็จำอะไรไม่ได้เลย ซึ่งรอยก็เลือกที่จะออกมาหาเอมิลี่ เธอได้เอาประวัติข้อมูลอาชญากรคนนี้ให้กับรอยดู เขามีชื่อว่าไอแซค ตัวไอแซคนั้นติดคุกเมื่อ สิบ ปีที่แล้วในคดีฆาตกรรมนักวิชาการชื่อดังโจวีเดอร์ แต่ตอนนี้ไอแซคถูกตัดสินให้ประหารชีวิตมีเวลาอีกประมาณหนึ่งเดือน ทำให้รอยอยากเจอกับตำรวจที่รับผิดชอบคดีนี้เมื่อ สิบ ปีที่แล้ว คนคนนั้นก็คือรอยนั่นเอง รอยจึงถามว่าแล้วไอแซคอยากจะคุยอะไรกับเขา เพราะตัวของเขาน่ะจำอะไรไม่ได้เลย เอมิลี่ก็ได้บอกถ้าอยากจะรู้คุณก็ต้องไปเจอกับไอแซคเอง หลังจากนั้นรอยจึงได้กลับมาที่บ้าน และเขาก็ลองไปค้นในห้องเก็บของจนได้เจอกับกล่องเอกสารพร้อมปืน ส่วนเอกสารนี้มันเป็นเอกสารคดีฆาตกรรมวีเดอร์ คนที่รับสารภาพว่าเป็นคนฆ่าก็คือไอแซค แต่เมื่อรอยอ่านคดีนี้ดูดีๆแล้ว มันก็เต็มไปด้วยข้อสงสัยเต็มไปหมด ทั้งอาวุธที่ใช้ก่อเหตุนั้นหายไป แถมยังไม่มีการสืบสวนต่อ ทั้งมีชายอีกคนหนึ่งที่มีชื่อว่าริชาร์ด มีลายมืออยู่เต็มบ้าน แถมวันคืนเกิดเหตุเขายังไม่มีพยานที่อยู่ แต่รอยกลับไม่ได้สืบสวนริชาร์ดต่อ พร้อมปิดคดีว่าไอแซคนั้นเป็นฆาตกร จากนั้นรอยจึงได้ตัดสินใจเดินทางมาที่คุกเพื่อเจอกับไอแซคและเมื่อไอแซคได้เห็นรอยเดินเข้ามา เขาก็ดีใจมาก เขาพยายามจะเจอรอยมาโดยตลอด แต่เขาก็เพิ่งเจอหลังจากผ่านมาแล้ว สิบ ปี ไอแซคได้เริ่มบอกกับรอยว่าแท้ที่จริงแล้วเขาไม่ใช่ฆาตกร แต่วันที่เขารับสารภาพว่าเป็นฆาตกร ก็เป็นเพราะรอยและคู่หูของรอยที่มีชื่อว่าจิมมี่ เอาภาพคดีมาให้เขาดูพร้อมกับกดดันเขา จากนั้นก็ซ้อมเขาอย่างหนัก ทำให้ไอแซคเขากลัวมากและเขาก็สติหลุด จากนั้นเขาก็เผลอรับคำสารภาพว่าเป็นคนฆ่า แน่นอนว่ารอยเขานั้นจำอะไรไม่ได้ แต่ถึงเขาจะไม่ค่อยรู้เรื่องอะไร แต่คำพูดปากเปล่าของไอแซคแบบนี้มันก็ไม่น่าเชื่อถืออยู่ดี รอยจึงได้ลองถามกลับไปว่าแล้วไอแซคนายไปทำอะไรอยู่ในบ้านของวีเดอร์ ไอแซคได้เล่าย้อนกลับไปก่อนเกิดเหตุการณ์ที่โจวีเดอร์ถูกฆ่าหนึ่งปี คืนนั้นเขานั้นเมามาก แต่แล้วเขากลับถูกแจ้งคดีว่าเป็นหัวขโมย คนที่เป็นพยานปากสำคัญกับตำรวจนั่นก็คือวีเดอร์ ในตอนนั้นไอแซคอายุได้ สิบแปด ปี เขาถูกคุมประพฤติและบังคับให้ตัด skinhead อยู่ตลอด แน่นอนว่าเด็กวัยรุ่นที่ถูกจำกัดสิทธิ์ เขาก็พยายามบอกว่าเขานั้นไม่ได้ทำ เขาแค่เมาเฉยๆ และเขาก็ไม่ได้เป็นขโมยหนึ่งปีหลังจากนั้นในวันที่เกิดเหตุที่วีเดอร์เสียชีวิต ไอแซคได้แอบเข้าไปภายในบ้านของวีเดอร์ รอจนกว่าคนที่มีชื่อว่าเวซึ่งเป็นคนใช้ของวีเดอร์จะกลับบ้าน จากนั้นก็แอบเข้าไปภายในหลังบ้านของวีเดอร์เพื่อไปขอร้องให้วีเดอร์ถอนความเกี่ยวกับคดีของเขา แต่พอตัวไอแซคเข้าไปภายในบ้าน เขากลับเจอว่าวีเดอร์กำลังขอโทษใครบางคน จากนั้นคนปริศนาคนนั้นก็ได้ใช้ไม้เบสบอลฆ่าวีเดอร์ลงไป ตัวไอแซคที่กลัวก็ไม่กล้าออกไปดูว่าชายคนนั้นนั่นเป็นใคร และในเวลาต่อมานักสืบสองคนก็ได้มาถึง นั่นก็คือจิมมี่และคุณนั่นแหละรอย เขายืนยันว่าเขาไม่ได้เป็นคนฆ่า เขาถูกบังคับให้รับสารภาพ และเขาเป็นผู้บริสุทธิ์ ได้โปรดแก้ไขทุกอย่างให้มันถูกต้อง ถ้าหากคุณไม่เชื่อว่าผมเป็นผู้บริสุทธิ์ คุณลองไปถามชายคนที่มีชื่อว่าริชาร์ดดูสิ เขาเป็นนักเขียนที่ตอนนี้กำลังบันทึกคดีเกี่ยวกับการฆาตกรรมโจวีเดอร์ เมื่อหลายเดือนก่อนเขานั้นเคยมาหาไอแซคเพื่อสอบถามเกี่ยวกับคดีของวีเดอร์เมื่อรอยได้ยินดังนั้นจึงเกิดความคิดขึ้นมาว่าบางทีไอแซคอาจจะเป็นผู้บริสุทธิ์และเขาก็ทำคดีพลาด รอยจึงอยากจะไถ่บาปในอดีตของเขา ถ้าหากว่าไอแซคเป็นผู้บริสุทธิ์จริงๆ เขาจะรื้อคดีนี้และสืบว่าใครเป็นฆาตกรตัวจริง หลังจากนั้นรอยได้กลับมาที่บ้าน เปิดแฟ้มคดีดูอีกครั้งหนึ่ง พร้อมกับเปิดหาบุคคลที่มีชื่อว่าริชาร์ด ในข้อมูลนั้นบอกว่าภายในบ้านของโจวีเดอร์ที่เสียชีวิต มีลายมือของริชาร์ดอยู่เต็มบ้าน และคนที่เป็นคนเซ็นรับรองคดีนี้นั่นก็คือจิมมี่คู่หูเก่าของเขา รอยที่จำไม่ได้ว่าจิมมี่นั้นอยู่ที่ไหน จึงได้หาข้อมูลที่อยู่ จากนั้นก็เดินทางไปหาจิมมี่ แต่ทันทีที่จิมมี่เห็นรอย เขาก็จำรอยได้ทันทีพร้อมกับเข้ากอดรอย จิมมี่พารอยเข้ามานั่ง จากนั้นรอยจึงได้อธิบายให้ฟังว่า ตอนนี้เขาป่วยเป็นอัลไซเมอร์ เขาจำไม่ได้แม้แต่ตัวเองเป็นใคร แน่นอนว่าจิมมี่เขาก็จำไม่ได้ จิมมี่จึงได้หยิบรูปภรรยาของเขาขึ้นมาให้รอยดู และบอกว่าเธอนั้นเสียชีวิตไปเมื่อหนึ่งปีก่อน อาการป่วยของเธอคือโรคมะเร็ง จากนั้นก็ถามรอยว่ารอยมาที่นี่ทำไม รอยจึงได้บอกกับจิมมี่ คดีเมื่อสิบปีก่อนที่พวกเราสองคนเคยปิดด้วยกัน คดีของโจวีเดอร์ จิมมี่ที่ได้ยินก็บอกว่านายจะไปยุ่งกับคดีนั้นทำไม ในเมื่อคนผิดก็สารภาพผิดแล้ว แต่รอยเขาไม่คิดแบบนั้น เขาคิดว่าไอแซคอาจจะเป็นคนบริสุทธิ์ เพราะฉะนั้นการสืบคดีนี้ขึ้นมาใหม่อาจจะเป็นทางช่วยไอแซคก็ได้ และเขาจะหาฆาตกรตัวจริง ตอนนี้คนที่น่าสงสัยที่สุดนั่นก็คือชายที่มีชื่อว่าริชาร์ด จิมจึงให้ความช่วยเหลือ เขามีลูกน้องอยู่คนหนึ่งเดี๋ยวจะให้ช่วยตามหาตัวริชาร์ดให้ รอยจึงได้ขอบคุณจิมมี่จากนั้นก็ได้กลับมาที่บ้านค้นหาเอกสารเก่าที่พอจะมีอยู่แต่กลับได้เจอรูปคู่รูปหนึ่งซึ่งก็คือรูปเขากับผู้หญิงอีกคนหนึ่งแท้ที่จริงรอยเขานั้นเคยแต่งงานแล้วแต่รูปนี้มันแตกละเอียดจนไม่เห็นหน้าของผู้หญิงทำให้รอยพยายามแงะกระจกเพื่อดูหน้าแต่กระจกก็บาดมือจังหวะนั้นจิมมี่ได้โทรมาบอกพอดีเจอริชาร์ดแล้วแต่ตอนนี้เขากลายเป็นศพทำให้รอยกับจิมมี่รีบไปดูศพของริชาร์ดผลการชันสูตรนั้นออกมาว่าริชาร์ดใช้ยาเสพติดเกินขนาดและเขาก็ได้ช็อกเสียชีวิตจิมมี่จึงได้บอกเมื่อเป็นแบบนี้เราคงทำอะไรไม่ได้แล้วในเมื่อคดีมีคนสารภาพไปแล้วว่าเป็นคนผิดแถมคนตายก็ตายไปแล้วก็พูดไม่ได้รอยจึงบอกว่าก็จริงแต่คนตายนั้นมักทิ้งอะไรไว้ข้างหลังเสมอจากนั้นหนังก็ได้ตัดภาพมาที่งานศพของริชาร์ดรอยได้เข้ามาและมาพบกับน้องชายของริชาร์ดที่มีชื่อว่าเอ็ดดี้พร้อมถามเอ็ดดี้ว่ารู้ไหมริชาร์ดพี่ชายของคุณเดินทางไปหานักโทษที่มีโทษประหารชีวิตจากนั้นก็สอบถามนักโทษคนนั้นเกี่ยวกับคดีของโจวีเดอร์เมื่อสิบปีก่อนมันทำให้ตัวของเขานั้นสงสัยว่าโจอาจจะมีอะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้ก็ได้เอ็ดดี้จึงได้พารอยเดินไปที่รถของเขาพร้อมกับเอาหนังสือเล่มหนึ่งมาให้โดยบอกว่าหนังสือเล่มนี้เขาเจอในอพาร์ตเมนต์ของริชาร์ดและเป็นหนังสือที่ริชาร์ดเขียนขึ้นชื่อหนังสือก็คือ The Mirror Effect แต่เอ็ดดี้ก็ได้ให้ความเห็นว่าแทนที่จะบอกว่ามันเป็นหนังสือมันเหมือนการบันทึกคดีมากกว่าทำให้รอยขอเก็บบันทึกนี้เอาไว้และกลับเอามาอ่านรอยได้เปิดอ่านมันที่บ้านซึ่งบันทึกนี้มันคือบันทึกที่ริชาร์ดบันทึกเอาไว้เกี่ยวกับเหตุการณ์ในชีวิตของเขาเริ่มจากตัวเขานั้นอยู่ในชุมชนวิชาการวิทยาลัยวอเตอร์ฟอร์ดจากนั้นชุมชนวิชาการก็ได้มีงานเลี้ยงแน่นอนว่าตัวของเขาริชาร์ดก็เข้าร่วมด้วยภายในงานริชาร์ดได้เจอกับผู้หญิงคนหนึ่งเธอมีชื่อว่าลอราดูเหมือนว่าเธอจะสนใจในตัวของริชาร์ดและแนะนำตัวกับริชาร์ดว่าเธอเป็นผู้ช่วยของศาสตราจารย์คนหนึ่งศาสตราจารย์คนนี้ดังมากๆในหมู่ของชุมชนวิชาการเขามีชื่อว่าโจวีเดอร์โดยตัวของลอร่าเธอเขียนวิทยานิพนธ์ที่มีชื่อว่า The Mirror Effect เป็นการวิจัยยาที่สามารถช่วยเหลือผู้คนได้โดยการทำให้พวกเขาลืมบาดแผลในความทรงจำสำหรับใครก็ตามที่มีความทรงจำแย่ๆที่อยากจะลืมมันเป็นการทดลองที่ท้าทายทำให้เธอและวีเดอร์ตั้งใจทำวิทยานิพนธ์นี้มากๆจากนั้นริชาร์ดและลอร่าก็ได้คุยกันแบบนั้นอย่างถูกคอและสุดท้ายทั้งสองคนก็ได้มีอะไรกันหลังจากเหตุการณ์นั้นพวกเขาทั้งสองคนพัฒนาความสัมพันธ์จากนั้นก็ได้ย้ายเข้ามาอยู่ด้วยกันนั่นทำให้ริชาร์ดนั้นคิดว่าลอร่าเป็นดั่งชีวิตใหม่ของเขาริชาร์ดพยายามทำตัวให้ดีขึ้นและได้เขียนหนังสือเล่มใหม่ของเขาขึ้นมาเกี่ยวกับคดีฆาตกรรมหนังสือเล่มนี้อาจจะเป็นความหวังของเขาแต่โทรศัพท์ของเขาก็ได้ดังขึ้นมาแม่ได้โทรเข้ามาบอกข่าวร้ายพ่อของริชาร์ดเสียชีวิตจากเหตุการณ์หัวใจวายทำให้แม่ไม่สามารถจ่ายค่าห้องและค่าเลี้ยงดูริชาร์ดได้อีกแล้วทำให้ริชาร์ดเกิดปัญหาทางการเงินแบบใหญ่หลวงลอร่าจึงได้เข้าช่วยเหลือริชาร์ดโดยพาริชาร์ดไปเจอกับศาสตราจารย์วีเดอร์พวกเขามาเจอกันที่บ้านของวีเดอร์ทั้งสามคนนั่งทานอาหารด้วยกันแต่แล้วในขณะที่พูดกันอยู่นั้นวีเดอร์และลอร่ากลับจับมือกันแป๊บหนึ่งนั้นทำให้ริชาร์ดรู้สึกแปลกๆแต่เขาก็ไม่ได้พูดอะไร จากนั้นวีเดอร์จึงได้พาริชาร์ดเข้ามาภายในห้องหนังสือของเขา โดยวีเดอร์อยากจ้างให้ริชาร์ดจัดหนังสือของเขาเป็นหมวดหมู่ให้หน่อย เขาจะให้ค่าจ้าง ห้าร้อย ดอลลาร์ ริชาร์ดที่ไม่มีเงินอยู่ เขาจึงได้ตกลงรับงานนี้ทันที จากนั้นตัวเขาก็ได้มาทำงานในบ้านของวีเดอร์ จัดหนังสือให้กับวีเดอร์และได้อ่านหนังสือมากมาย อีกทั้งเขายังได้เจอกับคนใช้ของวีเดอร์ เป็นผู้ชายคนหนึ่งที่มีท่าทางแปลกๆแต่ระหว่างที่เขาทำงานอยู่นั้น เขาก็ได้เหลือบไปเห็นลอร่าและวีเดอร์นั่งหัวเราะกันอย่างสนุกสนาน จากนั้นก็ลูบแขนกันด้วย คืนนั้นหลังจากที่ริชาร์ดทำงานเสร็จ เขาก็ได้กลับมาที่บ้าน ข้อความโทรศัพท์ของเขาได้ดังขึ้น ลอร่าได้ฝากข้อความเสียงเอาไว้ ว่าคืนนี้เธอนั้นจะช่วยวีเดอร์ทำงานวิจัยจนดึกอยู่ที่สำนักงาน เพราะฉะนั้นเธออาจจะกลับดึกหน่อย แต่ด้วยความที่ริชาร์ดไม่ไว้ใจทั้งสองคน จึงแอบไปดูที่สำนักงานของวีเดอร์ สิ่งที่เขาเห็นก็คือทั้งสองคนกำลังมีอะไรกัน ริชาร์ดไม่ได้พูดอะไรและเดินจากไปทันที วันต่อมาเขาก็ยังไปทำงานที่บ้านของวีเดอร์ต่อเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น จนตัวของเขานั้นได้เจอกับเล่มวิทยานิพนธ์เล่มหนึ่ง นั่นก็คือวิทยานิพนธ์ Mirror Effect ที่ตัวของลอร่านั้นเป็นคนเขียน แต่ทว่าหน้าปกของวิทยานิพนธ์เล่มนี้มันกลับเขียนไว้บนสุดว่า คนที่เขียนนั่นก็คือโจวีเดอร์ พร้อมกับมีลายปากกาชื่อลอร่าเขียนอยู่ข้างบนอีกด้วย ในตอนนั้นเองวีเดอร์ได้เข้ามาเจอพอดี จึงได้บอกว่าลอร่าเธอเป็นคนที่มีความทะเยอทะยาน แต่ก็หันมาชวนริชาร์ดว่าไปกินข้าวกันเถอะก่อนที่ข้าวนั้นจะเย็นหมด ระหว่างนั้นวีเดอร์ก็เปิดประเด็นขึ้นมา และแนะนำว่าให้ริชาร์ดเลิกยุ่งกับลอร่าซะ ริชาร์ดรู้ดีว่ามันหมายความว่ายังไง แต่เขาก็กลับไปทำงานต่อ และหลังจากงานเสร็จเขาก็ได้กลับมาที่บ้านของเขา ริชาร์ดพยายามตามหาลอร่า แต่เขาก็ต้องพบว่าลอร่าเก็บเสื้อผ้าหนีเขาไปแล้ว จากนั้นวันต่อมาเหตุการณ์มันก็ได้เกิดขึ้น เขากลับมาทำงานเป็นปกติ แต่ตำรวจก็อยู่หน้าบ้านของวีเดอร์เต็มไปหมด นักสืบสองคนได้อยู่ที่นั่น จิมมี่และรอย พร้อมกับศพของวีเดอร์ที่ถูกขนไป ถูกสังหารด้วยการทุบตีอย่างโหดเหี้ยม ภายหลังได้มีโจรคนหนึ่งรับสารภาพว่าเป็นฆาตกร และคดีนี้ก็ได้ปิดลง ส่วนริชาร์ดเขากลับไปใช้ชีวิตปกติของเขา ถึงแม้ว่าลอร่าจะหายไปจากชีวิตเขาเลย แต่ตัวของเขาก็มีภรรยาใหม่คนหนึ่งที่มีชื่อว่าดานาจนในวันหนึ่งริชาร์ดเขาได้ค้นข้อมูลเกี่ยวกับลอร่า แต่ในอินเทอร์เน็ตและข้อมูลนั้นกลับไม่มีข้อมูลของลอร่าเลย แต่สิ่งหนึ่งที่เขาได้รู้มาก็คือก่อนเหตุการณ์ที่โจวีเดอร์นั้นจะเสียชีวิต สอง อาทิตย์ ลอร่าได้เอาต้นฉบับของวิทยานิพนธ์ The Mirror Effect ไปหาเจ้าหน้าที่กลาโหมคนหนึ่งที่มีชื่อว่าซูซาน เนื่องจากการวิจัยยาตัวนี้ รัฐบาลและกลาโหมสนับสนุนเงินทุนให้กับวีเดอร์ จนเมื่องานทดลองนี้เสร็จสิ้น วีเดอร์กลับอ้างสิทธิ์ว่าเขาเป็นคนเขียนวิทยานิพนธ์นี้แต่เพียงคนเดียว ลอร่าจึงอยากรักษาสิทธิ์ของเธอโดยการมาร้องเรียนกับซูซาน และให้ซูซานช่วยเปลี่ยนชื่อคนเขียนจากวีเดอร์เป็นลอร่าแต่ทว่าซูซานเธอกลับบอกว่าทำไม่ได้ รัฐบาลนั้นสนับสนุนเงินทุนให้กับวีเดอร์ไม่ใช่ลอร่า แต่ถ้าลอร่าอยากจะได้รับรางวัลก็ไปขอจากวีเดอร์เองเถอะ เธอไม่มีสิทธิ์ให้อะไรกับลอร่า หมายความว่าการร้องเรียนของเธอนั้นไม่เป็นผล สองอาทิตย์ต่อมาวีเดอร์เสียชีวิตและลอร่าก็หายตัวไป จนเมื่อวันหนึ่งและแล้วเขาก็ได้เจอกับรอร่าอีกครั้ง จากนั้นรอยที่กำลังอ่านบันทึกอยู่ เขาก็พบว่าบันทึกมันมีแค่นี้ รอยนั้นหงุดหงิดเป็นอย่างมาก จากนั้นเขาจึงได้นัดเจอกับจิมมี่และเล่าเรื่องทุกอย่างที่เขาเพิ่งสืบมาได้ทั้งหมดให้กับจิมมี่ฟัง มันทำให้จิมมี่นั้นหงุดหงิดมากว่าทำไมรอยต้องสืบคดีนี้นักหนา แต่รอยก็ยังให้เหตุผลเดิม ถ้าหากไอแซคเป็นผู้บริสุทธิ์ พวกเรานั้นทำผิดพลาดลงไปเราต้องแก้ไข และอีกอย่างหนึ่งคนที่เกี่ยวข้องกับคดีนี้ไม่ว่าจะเป็นรอร่าหรือว่าคนสวนที่มีชื่อว่าเว ทุกคนที่เกี่ยวข้องกับคดีของโจวีเดอร์นั้นหายตัวไปกันหมด เรื่องนี้มันแปลกมาก แต่มีคนหนึ่งที่เราพอจะไปถามข้อมูลได้ นั่นก็คือดาน่าอดีตภรรยาของริชาร์ดนั่นเอง จิมที่ได้ยินดังนั้นเขาก็หมดคำจะพูด และเขาก็ขอตัวไปเข้าห้องน้ำระหว่างที่รอยกำลังนั่งดื่มอยู่คนเดียว เขาก็ได้เห็นว่ารอร่าเดินผ่านเข้าไปทำให้เขารีบไปดึงแขน แต่แล้วเธอกลับไม่ใช่รอร่ารอยนั้นหลอนไปเอง วันต่อมาที่รอยไปหาหมอจึงได้เล่าเหตุการณ์ที่เขานั้นจำคนผิดให้กับหมอฟัง หมอก็ได้บอกนี่มันเป็นสัญญาณที่ดีที่ความทรงจำของรอยนั้นอาจจะใกล้กลับมาแล้ว เมื่อไปหาหมอเสร็จรอยก็ได้กลับมาที่บ้าน และออกตามหาดาน่าภรรยาเก่าของริชาร์ดจนรอยได้เจอกับเธอในที่สุด ดานาได้เล่าให้ฟังว่าก่อนที่ริชาร์ดจะเสียชีวิตประมาณหนึ่งอาทิตย์ ริชาร์ดได้คุยกับผู้หญิงคนหนึ่งที่มีชื่อว่าอลิซาเบธทะเลาะกับเธออย่างหนัก ก่อนที่ริชาร์ดจะขอหย่ากับดาน่า จากนั้นริชาร์ดก็ได้หนีเธอไป และต่อมาเธอก็ได้รู้ข่าวว่าอดีตสามีของเธออย่างริชาร์ดเสียชีวิตแล้ว ถ้าหากถามว่าดาน่าสงสัยว่าใครฆ่าริชาร์ด เธอคงต้องบอกว่าเป็นอลิซาเบธ รอยที่ได้ข้อมูลมาแบบนี้ เขาก็ยิ่งงงเข้าไปใหญ่ รอร่าก็ยังหาไม่เจอ เวก็ยังหาไม่เจอ แถมมีตัวละครที่มีชื่อว่าอลิซาเบธเพิ่มเข้ามาอีกคนนึงทำให้รอยได้ตัดสินใจค้นหาชื่ออลิซาเบธภายในอินเทอร์เน็ต และได้เจอว่าอลิซาเบธคนนี้นั้นเป็นด็อกเตอร์ แต่ทว่าเมื่อรอยเปรียบเทียบหน้าอลิซาเบธกับรอร่า เขาก็ได้รู้ว่ารอร่าก็คืออลิซาเบธนั่นเอง รอยไม่รอช้าหาที่อยู่ของรอร่า จากนั้นก็ไปดักรอเธอ เมื่อได้เจอกัน รอยก็ได้บอกเขารู้ว่าอดีตของอลิซาเบธก็คือรอร่า แต่เมื่อเร็วๆนี้ชายที่มีชื่อว่าริชาร์ดนั้นเสียชีวิต และในบันทึกการฆาตกรรมของเขาก็เขียนเกี่ยวกับรอร่าเต็มไปหมด ริชาร์ดจึงอยากขอให้รอร่าที่ตอนนี้เป็นอลิซาเบธอ่านบันทึกความเล่มนี้ จากนั้นก็บอกเขาหน่อยว่าคิดยังไง เพื่อที่เขาจะหาตัวคนร้ายที่ฆ่าริชาร์ด เนื่องจากว่าริชาร์ดเขาไม่ใช่คนติดยา ไม่มีประวัติการใช้ยาเสพติด แต่ทว่าตัวของริชาร์ดกลับเสียชีวิตเพราะใช้ยาเกินขนาดนี่มันแปลกเกินไป รอร่าจึงได้รับปากว่างั้นเธอจะดูให้แล้วกันถ้าเธอมีเวลา หลังจากที่มอบบันทึกให้กับรอร่าแล้ว รอยก็ได้กลับมา และข้อความโทรศัพท์ก็เด้งเข้ามาหา ข้อมูลของเวที่เขานั้นค้นเอาไว้ในอินเทอร์เน็ต มันได้เจอข้อมูลของเวแล้ว คนรับใช้ของวีเดอร์อีกคนหนึ่งที่หายตัวไป และเขาจึงได้เดินทางไปหาเวตามที่อยู่ที่ได้มา ซึ่งตอนนี้เวทำงานอยู่ภายในโรงฆ่าสัตว์ ทันทีที่รอยเจอกับเวก็ได้ถามเรื่องราวเกี่ยวกับวีเดอร์ทันที ซึ่งเวก็เล่าแบบไม่ปิดบังว่าตอนแรกเขาเป็นภารโรงอยู่ภายในวิทยาลัยวอเตอร์ฟอร์ดจนโจวีเดอร์ได้เข้ามาทาบทามเขาเพราะรู้ว่าตัวของเวนั้นมีปัญหาเรื่องจิตใจ เวเขาเคยเป็นทหารและถูกฝึกให้เป็นนักฆ่า แต่ผลกระทบจากสงครามทำให้เขาได้ยินเสียงหลอนจากสงครามมากมาย แต่เนื่องจากวีเดอร์กำลังทดลองวิทยานิพนธ์เรื่องการสร้างยาช่วยลบความทรงจำทำให้เวนั้นเป็นตัวเลือกการทดลองที่ดีที่สุด เวได้เข้ารับการทดลองกับวีเดอร์ แต่หลังจากที่วีเดอร์ให้เขากินยาลงไป ตัวของเวนั้นก็เริ่มที่จะไม่เป็นตัวเอง สภาพของเขาแทนที่จะหายจากอาการป่วย แต่ยิ่งสภาพแย่ลงเรื่อยๆ จนในที่สุดเวก็ตัดสินใจไม่ใช้ยาตัวนั้นต่อ กลับมาที่ปัจจุบันตอนนี้รอยเขานั่งแท็กซี่มาหาเว เวจึงได้อาสาจะขับรถไปส่งรอยที่บ้าน ระหว่างนั่งรถไปเวก็ได้บอกรอยอีกว่า ศาสตราจารย์โจวีเดอร์เขามีพฤติกรรมและรสนิยมแปลกๆ ทุกครั้งที่เขามีอะไรกับสาวๆของเขา เขาจะถ่ายวิดีโอเอาไว้ และหนึ่งในผู้หญิงพวกนั้นก็คือรอร่านั่นเอง มีวันหนึ่งตัวเขาสงสัยว่ามีผู้หญิงกี่คน จึงได้ลองเอาเทปพวกนั้นมาเปิดดู พร้อมกับเจอกับผู้หญิงที่มีชื่อว่าไดแอน ซึ่งเธอก็ถูกถ่ายเอาไว้เช่นกัน และเธอเป็นหนึ่งในผู้หญิงของวีเดอร์ ส่วนในวันที่เกิดเหตุนั้น เขาที่ไปทำงานให้กับวีเดอร์เป็นปกติ ก็แอบส่องเข้าไปในหน้าต่าง และเห็นว่าวีเดอร์ ริชาร์ด และรอร่ากำลังทะเลาะกันอยู่ ทั้งสามคนนั้นทะเลาะกันก่อนที่ริชาร์ดจะเดินออกมาจากบ้านก่อน จังหวะนั้นตัวของเวทำงานเสร็จพอดี เขาจึงได้ออกมาจากบ้านของวีเดอร์ โดยที่ไม่ได้สนใจอะไรต่อพร้อมกับเข้ามานั่งที่บาร์แห่งหนึ่ง ซึ่งสาวเสิร์ฟคนนี้ก็คือไดแอนคนที่อยู่ในวิดีโอที่เขาดูก่อนหน้านี้นั่นเอง หลังจากนั้นเขาก็ได้มารู้ทีหลังว่าวีเดอร์เสียชีวิตแล้ว และนี่แหละคือข้อมูลทุกอย่างที่เขารู้เกี่ยวกับข้อมูลของคดีวีเดอร์เป็นเวลาเดียวกันกับที่มาถึงหน้าบ้านของรอยพอดี รอยจึงได้ขอบคุณที่มาส่งและเดินเข้าบ้านไป แต่เวกลับยกโทรศัพท์ขึ้นมาโทร และบอกกับปลายสายว่า ตอนนี้รอยนั้นถึงบ้านแล้ว รอยที่เข้ามาในบ้านจึงได้ดูเอกสาร ตอนนี้มีตัวละครใหม่เพิ่มขึ้นมาอีกคนนึง ไดแอน บุคคลที่เวนั้นอ้างว่าเป็นหนึ่งในผู้หญิงสต็อกของวีเดอร์ เขาลองเปิดแฟ้มคดีของวีเดอร์ดูอีกครั้งหนึ่ง และก็ได้พบว่ามีผู้หญิงที่มีชื่อว่าไดแอนให้ปากคำเกี่ยวกับคดีนี้จริงๆ นั่นจึงทำให้รอยบันทึกว่าเธออาจจะเป็นหนึ่งในผู้ต้องสงสัยในคดีการฆ่าวีเดอร์ แต่แล้วเสียงเคาะประตูก็ได้ดังขึ้น รอยได้ไปเปิดประตูให้คนที่มาก็คือรอร่า เธอได้เอาบันทึกของริชาร์ดกลับมาคืนให้กับรอย พร้อมบอกกับรอยว่าบันทึกนี้มันไร้สาระ ตัวเธอนั้นไม่เคยเป็นคนรักของริชาร์ด และตอนนี้เธอก็อยากจะลืมริชาร์ด เพราะพักหลังๆมานี้ริชาร์ดทำตัวเป็น stalker กับเธอ และโทรหาเธออยู่บ่อยๆ นั่นทำให้ไม่กี่อาทิตย์ก่อนก่อนที่ริชาร์ดจะเสียชีวิต พวกเขาทั้งสองคนนั้นได้ทะเลาะกัน แต่ระหว่างที่คุยกับรอร่าก็ดูเหมือนว่ารอยจะนึกถึงความทรงจำเก่าๆของเขา เขาคุ้นมากๆเหมือนเขาจะเคยเจอรอร่ามาก่อนหน้านี้ แต่เขานั้นก็นึกไม่ออกจนรอร่าได้กลับไป รอยที่นั่งเล่นอยู่ก็เกิดหิวขึ้นมาไปเปิดตู้เย็นก็ไม่มีอะไรจึงเตรียมตัวจะออกไปข้างนอกเพื่อซื้อของอีกทั้งรอยก็ยังไม่ลืมที่จะพกปืนออกไปด้วยแต่แล้วระหว่างที่เขากำลังเดินอยู่นั้นรถของเวที่ขับมาส่งเขากลับพุ่งเข้ามาเพื่อที่จะชนรอยรอยได้หันกลับไปยิงสวนจนเวนั้นได้เสียชีวิตจากนั้นรอยจึงได้รีบแจ้งตำรวจเขาถูกสอบสวนและถูกปล่อยตัวพร้อมกับจิมมี่ได้เข้ามาคุยกับรอยว่ามีกล้องวงจรปิดที่เห็นว่าเวพุ่งเข้ามาเพื่อที่จะชนรอยจริงๆมันเป็นหลักฐานว่ารอยป้องกันตัวจึงไม่มีความผิดส่วนในรถของจิมมี่นั้นพบยาตัวเดียวกับที่อยู่ในร่างกายของริชาร์ดคดีนี้มันเกี่ยวข้องกันแปลว่าเวนี่แหละเป็นคนฆ่าริชาร์ดมาถึงตรงนี้คดีมันน่าจะปิดไปแล้วคนที่ฆ่าริชาร์ดก็คือเวส่วนคดีการฆ่าโจวีเดอร์ไอแซคก็รับสารภาพแล้วจิมมี่ได้ย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าให้รอยเลิกสืบเกี่ยวกับเรื่องนี้ได้แล้วแต่ทว่ารอยกลับพูดขึ้นมาว่าในแฟ้มคดีของโจวีเดอร์ลายเซ็นการรับรองคดีมันมีแค่ลายเซ็นของจิมมี่ไม่มีลายเซ็นของเขาทั้งที่คดีอื่นๆที่ผ่านมาทั้งคู่เป็นคู่หูกันต้องเซ็นร่วมกันมาโดยตลอดแต่ทำไมคดีของวีเดอร์กลับมีแค่จิมที่เซ็นจิมน่ะกำลังปิดบังอะไรเขาอยู่หรือเปล่าจิมนั้นรู้ได้ทันทีว่าตอนนี้รอยกำลังสงสัยเขาทำให้จิมนั้นหัวร้อนเป็นอย่างมากและเดินหนีไปทันทีโจเขาก็เครียดกับเหตุการณ์นี้มากเขาหาคำตอบไม่ได้สักทีตกลงว่าใครเป็นฆาตกรหรือว่าไอแซคเป็นฆาตกรจริงๆเนื่องจากตอนนี้ตัวละครที่น่าสงสัยทุกตัวนั้นตายไปแล้วรอยได้ยกซดแอลกอฮอล์อย่างหนักโดยที่ไม่สนคำเตือนของหมอว่าห้ามดื่มเขานั้นเมาเละก่อนที่จะตื่นขึ้นมาตอนเช้าและนึกขึ้นมาได้ว่ามีอีกคนหนึ่งที่เขาพอจะไปสอบสวนได้เธอคนนั้นก็คือไดแอนหนึ่งในสต็อกของวีเดอร์เวนั้นบอกว่าไดแอนทำงานอยู่ที่ร้านเหล้าแห่งนี้แต่เมื่อเวได้เข้ามาถึงเจ้าของร้านกลับบอกว่าไดแอนน่ะเสียชีวิตไปเมื่อห้าปีก่อนในจังหวะนั้นเสียงโทรศัพท์ของรอยได้ดังขึ้นคนที่โทรมาก็คือเจ้าหน้าที่กลาโหมซูซานตอนนี้เธอได้รู้ข่าวมาว่ารอยกำลังสืบข้อมูลเกี่ยวกับโจวีเดอร์เธอจึงมีเอกสารบางอย่างให้รอยนั้นดูเมื่อรอยไปหาซูซานเธอก็ได้เอาสำเนาวิทยานิพนธ์ The Miller Effect ที่โจวีเดอร์และรอร่านั้นช่วยกันเขียนแต่ตีพิมพ์ในชื่อของโจวีเดอร์คนเดียวซึ่งซูซานกลับบอกความจริงว่าวิทยานิพนธ์เล่มนี้มันไม่เคยถูกตีพิมพ์เนื่องจากวีเดอร์นั้นเสียชีวิตไปก่อนแต่แล้วไม่นานกลับมีด็อกเตอร์คนหนึ่งที่มีชื่อว่าอลิซาเบธเขียนหนังสือทฤษฎีคล้ายๆกับ Miller Effect ขึ้นมาซึ่งซูซานก็รู้ดีว่าอลิซาเบธก็คือรอร่าสองอาทิตย์ก่อนที่วีเดอร์นั้นจะเสียชีวิตรอร่าพยายามมาร้องเรียนกับเธอว่าวิทยานิพนธ์เล่มนี้เป็นของเธอแต่ซูซานก็ช่วยอะไรไม่ได้ต่อมารอร่าจึงได้เปลี่ยนชื่อเป็นอลิซาเบธจากนั้นก็ทำการลอกวิทยานิพนธ์เล่มนี้ขึ้นมาใหม่จากนั้นก็ได้ทดลองกับเป้าหมายอีกกลุ่มหนึ่งทำให้ในเวลาต่อมาอลิซาเบธเธอสามารถตีพิมพ์วิทยานิพนธ์เล่มนี้เป็นของตัวเองได้สำเร็จส่วนเหตุผลที่รัฐบาลไม่ทำอะไรทั้งที่รัฐบาลเป็นคนสนับสนุนให้เขียนวิทยานิพนธ์เล่มนี้นั่นเป็นเพราะหลังจากที่ไดแอนเขียนหนังสือเล่มนี้ออกมาหนังสือและโครงการของเธอก็ได้เจ๊งจากนั้นโรงพยาบาลที่รับการทดลองก็หันไปสนใจโปรเจกต์อื่นทำให้ไม่มีความหมายอะไรที่รัฐบาลจะไปเอาเรื่องรอร่า รอยที่นึกอะไรขึ้นมาได้จึงได้ถามเธอไปว่าแล้วบ้านของวีเดอร์นะอยู่แถวนี้ใช่ไหมเขาจะลองไปเช็คหน่อยจากนั้นรอยจึงได้เข้ามาที่บ้านของวีเดอร์ยิ่งเขาเดินเข้าไปเท่าไหร่ความทรงจำของเขาก็เริ่มกลับมาเรื่อยๆจนตัวเขาได้นึกขึ้นมาได้ว่าอาวุธที่ใช้ในการก่อเหตุฆ่าวีเดอร์มันได้หายไปซึ่งนอกจากความจำที่กลับมาแล้ววิธีการสอบสวนของเขาก็กลับมาด้วยเขาได้เอาเหล็กแหลมมาจากนั้นก็แทงไปที่พื้นที่หลังบ้านเมื่อเขาเจอว่าดินบริเวณไหนที่อ่อนจึงได้ลงมือขุดจากนั้นเขาก็ได้เจอแล้วไม้เบสบอลที่ใช้สังหารวีเดอร์ในตอนนั้นรอร่ากลับเข้ามายืนข้างหลังของรอยและบอกว่ารอยนั้นเจอแล้วหรออาวุธที่ใช้ฆ่าวีเดอร์รอยจึงเข้าใจทันทีว่ารอร่านี่แหละเป็นคนฆ่าวีเดอร์และเอาอาวุธมาฝังไว้ที่นี่ซึ่งในจังหวะต่อมากลับมีคนอีกคนหนึ่งเข้ามานั่นก็คือจิมมี่ทันทีที่มาถึงเขาก็หัวร้อนใส่รอยว่าเขาบอกกี่ครั้งแล้วว่าให้เลิกสืบคดีนี้สักทีมันยากตรงไหนแค่ทำตามที่เขาบอกพร้อมก็บอกให้ทั้งสองคนเข้าไปภายในบ้านซะรอร่าจึงพยายามจะพูดอะไรแต่จิมมี่ก็บอกว่ารอร่าหุบปากซะทำให้รอยรู้ได้ทันทีว่าจิมมี่รู้จักกับรอร่าจากนั้นรอยจึงได้เข้าใจเรื่องราวทุกอย่างจิมมี่ทำงานให้กับรอร่าเพราะได้รับค่าจ้างจากรอร่าให้มาฆ่าวีเดอร์เหตุผลก็เพื่อให้วิทยานิพนธ์ของรอร่านั้นตีพิมพ์เป็นหนังสือในชื่อของรอร่าได้ส่วนจิมมี่คงเอาเงินไปรักษาภรรยาที่ป่วยเป็นมะเร็งแต่ข้อสันนิษฐานนี้ของรอยรอร่าเธอนั้นก็ปฏิเสธเธอบอกว่าจริงๆแล้วเธอไม่ได้จ้างจิมมี่ย้อนกลับไปในวันที่รอยนั้นเกิดอุบัติเหตุทางรถยนต์วิทยานิพนธ์ของเธออยู่ในขั้นการทดลองและรอยก็เป็นหนึ่งในผู้เข้าร่วมการทดลองหลังจากที่ได้รับอุบัติเหตุแต่ในตอนนั้นจิมมี่กลับเข้ามาหาเธอและข่มขู่เธอเกี่ยวกับการฟื้นความทรงจำว่าอย่าทำเธอนั้นกลัวจิมมี่เป็นอย่างมากเธอจึงได้เปลี่ยนชื่อหนีจากรอร่ากลายเป็นอลิซาเบธจากนั้นเวลาก็ได้ผ่านไปเมื่อไม่นานมานี้อยู่ๆโทรศัพท์ของเธอก็ได้ดังขึ้นคนที่โทรมาก็คือริชาร์ดริชาร์ดได้บอกกับเธอว่าริชาร์ดเห็นหนังสือที่เธอเขียนแล้วและตัวริชาร์ดก็รู้ดีว่าตัวรอร่านั้นลอกมาจากวิทยานิพนธ์ของวีเดอร์จากนั้นริชาร์ดจึงได้คิดขึ้นมาได้ว่ารอร่านี่แหละน่าจะเป็นคนฆ่าวีเดอร์เขาจึงได้เข้าไปสอบถามไอแซคจนตัวของเขานั้นมั่นใจริชาร์ดที่โกรธแค้นรอร่าที่ทิ้งเข้าไปจึงได้โทรเข้าไปหานักสืบและคนที่รับสายก็คือจิมมี่ริชาร์ดได้บอกกับจิมมี่ว่าคนที่ฆ่าวีเดอร์ก็คือรอร่าพร้อมกับเล่าเรื่องที่เขาสืบมาได้ทั้งหมดจิมมี่ที่ได้ยินดังนั้นจึงได้ไปลองค้นแฟ้มประวัติจนได้เจอประเด็นที่จะใช้แบล็กเมล์รอร่าได้ลอร่าได้เล่าให้ฟังต่อว่าจิมมี่โทรเข้ามาหาเธอแบล็กเมล์เธอว่าถ้าเธอไม่ยอมจ่ายเงินให้กับเขาจิมมี่จะแฉต่อสาธารณชนว่าแท้ที่จริงแล้วรอร่านั้นก๊อปข้อมูลวิทยานิพนธ์ของวีเดอร์จากนั้นจิมมี่จึงได้ฆ่าปิดปากคนที่รู้เรื่องนี้ของรอร่าคนแรกก็คือริชาร์ดคนต่อมาก็วางแผนจะฆ่าเว แต่ทว่าเวกลับโดนรอยฆ่าไปซะก่อน เมื่อจิมมี่ได้ยินดังนั้นเขาก็ได้ปฏิเสธและบอกว่าตัวคนนั้นไม่เคยฆ่าใครเลย เป็นรอร่าต่างหากที่วางแผนยืมมือคนอื่นเพื่อฆ่าทุกคน เริ่มจากตอนที่ริชาร์ดตาย รอร่าได้ไปบอกกับเวว่า ตอนนี้ริชาร์ดกำลังหาเหตุผลและหาข้อมูลว่าเวเป็นคนฆ่าวีเดอร์ รอร่าได้เป่าหูเวถ้าปล่อยไปแบบนี้เวต้องติดคุกแน่ทำให้เวที่เป็นนักฆ่าอยู่แล้วลอบเข้าไปภายในบ้านของริชาร์ด จากนั้นก็ทำให้ริชาร์ดสลบและทำการฉีดยาให้เกินขนาดจนริชาร์ดนั้นช็อกเสียชีวิต ต่อมารอร่าก็คอยชักใยอยู่เบื้องหลัง เป่าหูเวว่ารอยกำลังหาข้อมูลเกี่ยวกับเวและจะทำให้เวติดคุก ในตอนที่เวมาส่งรอยที่หน้าบ้าน คนที่เวโทรหาก็คือรอร่า จากนั้นรอร่าจึงได้หลอกให้เวไปฆ่ารอย แต่รอยก็สามารถสังหารเวลงไปได้อีกคนนึง ทุกอย่างมันเป็นแผนการของรอร่า เธอเป็นคนอยู่เบื้องหลังทุกสิ่งทุกอย่าง แต่แล้วเสียงปืนก็ได้ดังขึ้น รอร่ายิงจิมมี่จนล้มลง นั่นเป็นเหมือนคำยอมรับว่าที่จิมมี่พูดทุกอย่างมานั้นเขาพูดเรื่องจริง รอร่าเธออยู่เบื้องหลังทุกอย่าง จากนั้นรอร่าจึงหันกลับมากำลังจะยิงรอย แต่จิมมี่ก็ยิงเข้าไปที่รอร่าเพื่อที่จะช่วยรอย รอร่าเธอได้เสียชีวิตทันทีส่วนจิมมี่เขาได้ใช้แรงเฮือกสุดท้ายบอกกับรอยว่าที่เขาทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อปกป้องรอย จากนั้นจิมมี่ก็ได้เสียชีวิตลงไปอีกคนหนึ่ง รอยได้แจ้งตำรวจเกี่ยวกับคดีนี้ ส่วนคดีของไอแซคและคดีของโจวีเดอร์ก็ถูกลื้อขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง หลักฐานทุกอย่างมันบ่งชี้ว่าไอแซคนั้นเป็นผู้บริสุทธิ์ เขาแค่อยู่ในเหตุการณ์แต่เขาไม่ได้เป็นคนลงมือทำ ในเวลาต่อมาไอแซคถูกปล่อยตัว ทันก่อนที่เขาจะถูกประหารพอดี ส่วนฆาตกรตำรวจก็ได้ตัดสินว่าเป็นรอร่าและจิมมี่ร่วมมือกันเป็นฆาตกร นั้นทำให้รอยกลับมาที่บ้าน และเขาก็กำลังจะเก็บของเกี่ยวกับคดีนี้ ในเมื่อคดีมันปิดลงไปแล้ว ในตอนที่เขากำลังเก็บของอยู่นั้น เขาก็ได้เจอกรอบรูปรูปแต่งงานของเขากับภรรยา รอยที่ยังไม่รู้เลยว่าภรรยาของเขาหน้าตาเป็นยังไง จึงได้มาแกะกระจกออก และภรรยาของรอยก็คือไดแอนผู้หญิงที่อยู่ในร้านเหล้าและเป็นหนึ่งในสต็อกของวีเดอร์ มาถึงตรงนี้ความทรงจำของรอยกลับมาทุกอย่างแล้ว เรื่องราวเหมือนเริ่มมาจากภรรยาของเขาไดแอนมีความทรงจำแย่ๆเกี่ยวกับครอบครัว จึงได้เข้าไปเป็นหนึ่งในตัวทดลองของวีเดอร์แต่หนึ่งวันก่อนที่วีเดอร์จะตาย กลับมีผู้หญิงคนหนึ่งเข้ามาหารอยก็คือรอร่านั่นเอง เธอได้มาบอกกับรอยว่าไดแอนมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกับวีเดอร์ ทั้งยังเอาเทปที่วีเดอร์ถ่ายไดแอนเอาไว้มาให้กับรอยเป็นหลักฐานด้วย รอยได้ไปเปิดดูและเขาก็ได้แค้นวีเดอร์มาก เขาเดินไปที่บ้านของวีเดอร์ไปเอาไม้เบสบอลของวีเดอร์ออกมา จากนั้นก็เดินเข้าไปหาวีเดอร์ ตัววีเดอร์พยายามขอโทษรอย แต่รอยก็ไม่ฟังทำให้วีเดอร์ล้มลง และเอาไม้เบสบอลฟาดเขาแบบไม่ยั้ง ไอแซคที่แอบอยู่ก็กลัวมากจนไม่กล้าออกมาดู จากนั้นไม่นานจิมมี่ก็ได้เข้ามาถึงที่เกิดเหตุ จิมมี่ได้เห็นว่าเพื่อนรักของเขาลงมือฆ่าวีเดอร์ไปแล้ว จึงจะพยายามทำลายหลักฐาน เอาไม้เบสบอลไปฝังไว้ที่หลังบ้าน จากนั้นทั้งสองคนก็ได้จับไอแซคเอาไว้ ใช้กลยุทธ์ให้ไอแซครับสารภาพ พูดกดดันว่าไอแซคนั้นเป็นคนทำ จากนั้นก็ซ้อมไอแซคอย่างหนัก โดยความทรมานและความเครียดไอแซคจึงได้เผลอรับคำสารภาพไป ตอนนี้รอยรู้เรื่องทุกอย่างแล้ว คนที่เป็นฆาตกรแท้จริงแล้วก็คือเขานี่เอง รอยนั้นเสียใจมากกับความจริงที่เขานั้นเพิ่งจะได้รู้ เขานั้นเกิดอาการเหม่อลอย มองไปที่ปืนก่อนที่จะหยิบปืนและเดินออกไป และหนังเรื่องนี้ก็จบลงครับ สรุปกันอีกครั้งนะครับ โดยทุกอย่างมันก็เป็นแผนของรอร่า เธอตั้งใจปั่นหัวรอยเพื่อให้รอยไปฆ่าวีเดอร์ จากนั้นก็เปิดโอกาสให้เธอสามารถเอาวิทยานิพนธ์ของเธอมาเขียนใหม่เป็นหนังสือได้ เธอที่ได้เขียนหนังสือและมีชื่อดังขึ้นมา แต่แล้วริชาร์ดกลับสามารถหาตัวเธอพบ เธอจึงไปปั่นหัวให้เวมาฆ่าริชาร์ด จากนั้นเธอก็คิดว่าไม่มีใครรู้เรื่องของเธอแล้ว จนรอยนั้นได้โผล่มา รอร่าก็ไปปั่นหัวให้เวมาฆ่ารอยอีก แต่ว่าเวกลับถูกรอยฆ่าลงไปแทน ส่วนตัวของรอยหลังจากที่ฆ่าวีเดอร์ลงไปแล้ว รอยกับจิมมี่ก็ช่วยกันปกปิดความผิดของรอย จนรอยนั้นได้เกิดอุบัติเหตุความจำเสื่อม และพยายามรื้อฟื้นคดีเพื่อช่วยไอแซค แต่จิมมี่ก็ค้านหัวชนฝา เพราะไม่อย่างนั้นรอยต้องติดคุกแน่ จากนั้นหนังก็จบลงด้วยความที่รอยได้รู้ความจริงสักที ในฝั่งของคะแนน ไอ เอ็ม ดี บี ให้เรื่องนี้ไปที่ หก คะแนน และในฝั่งของ Rotten Tomato นักวิจารณ์ให้ไปที่ แปดสิบสามเปอร์เซ็นต์ คนดูให้ไปที่ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ สุดท้ายหากทุกคนชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ พบกันใหม่ในคลิปถัดไป ขอบคุณทุกคนที่รับชม สวัสดีครับ